สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม นะครับ รายการดูดวงชะตา คลิปนี้นะครับ เป็นการดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ว่าดวงชะตาในเดือนนี้นะครับ ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง นะ ทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ ว่าจะมีอิทธิพลดวงดาวอะไร ซึ่งโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบ้าง นะครับ ในเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่สำคัญ นะครับ เพราะจะมีดาวใหญ่โคจรนะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ อย่างที่อาจารย์ได้ขึ้นรูปปกไว้เนี่ยนะ การเปลี่ยนแปลงที่ยาวนานนะครับ เพราะดาวใหญ่แต่ละดวงเนี่ยจะใช้ระยะเวลาการเดินเนี่ย ดาวเสาร์เนี่ยก็ใช้ระยะเวลา สอง ปีครึ่งนะครับ ดาวพระราหูก็ใช้ระยะเวลาปีครึ่งโดยประมาณ เพราะฉะนั้นก็จะส่งผลกระทบต่อทั้ง สิบสอง ราศีนะครับ ในเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป นะ เพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดพุธกลางคืน นะครับ ชาวราศี มังกร ชาวราศีกุมนะครับ คุณต้องจับตาดูให้ดีนะ และทั้ง สิบสอง ราศีเนี่ยนะครับ จะมีผลกระทบในเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป นะครับ อาจารย์ผ่าดาวให้คุณเรียบร้อยแล้ว ในคลิปนี้คุณจะได้รู้ถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของดวงดาวที่สำคัญสำคัญ นะครับ มาพูดถึงการโคจรของดวงดาวในเดือนนี้จะมีดาวอะไรซึ่งโยกย้ายบ้างนะครับ ก็จะมีดาวพระศุกร์ ดาวศุกร์นี่จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วในวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาที ศุกร์นี้เข้าสู่ราศีสิงห์ ไปเกาะนวางดาวอังคารเป็นทริโทแห่งฤกษ์นะครับ ต่อมาดาวพระเกตย้ายวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะครับ ดาวเกตนี้ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีธนู ดาวเกตอยู่ในเรือนพฤหัสบดีจะส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นคนที่มีเซนส์ลางสังหรณ์เป็นอย่างดีในดวงชะตา เป็นคนที่ชอบศึกษาเรียนรู้อะไรหลายๆวิชานะ แต่เอาแน่เอานอนกับวิชาใดไม่ได้เพราะเก่งเกิน เป็นโจโรแห่งฤกษ์เกาะนวางดาวพฤหัสบดีด้วยนะครับ ต่อมาดาวพระอาทิตย์ อาทิตย์ย้ายราศีเนี่ยตำแหน่งเป็นเกษตรเนี่ยนะครับ เข้าสู่ราศีสิงห์ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้าโมงสิบเอ็ด นาทีอ่านะครับ อาทิตย์นี้เข้าก็เป็นเกษตรนะ เป็นทริโทแห่งฤกษ์เกาะนวางอังคารนะครับ ต่อมาก็คือดาวอังคารย้ายราศีในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาเที่ยง เก้า นาที อังคารนี้ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนนะครับ อังคารอยู่ในเรือนของดาวพระพุธ เพราะในเรื่องของคำพูดคำจาเนี่ยต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ ในดวงชะตานะ ดาวอังคารนี้เกาะดาวนวางดาวพระศุกร์เป็นเทสตีแห่งฤกษ์นะครับ เอ่อ ต่อมาก็คือดาวพระศุกร์ ดาวศุกร์นี้จะเดินหน้าเซิร์ชอีก เพราะฉะนั้นดาวศุกร์นะครับ เอ่อ ตำแหน่งก็จะเป็นนิจในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสิบหกนาทีนะครับ ศุกร์นี้เข้าสู่ราศีกันย์ตำแหน่งเป็นนิจ ให้เตรียมตัวป่วยไม่สบายนะครับ ในดวงชะตาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆถึงจะดีนะ และดวงชะตาคุณดาวศุกร์ไปเกาะนวางดาวเสาร์เป็นโจโรแห่งฤกษ์ อาจจะมีเรื่องอึดอัดทุกข์ใจขมขื่นอยู่บ้าง อาจจะเนื่องด้วยสุขภาพก็เป็นได้ เออ แล้วแต่นะครับในดวงชะตาของคุณนะ และสิ่งที่สำคัญเลยจะต้องเตือนช่วงต้นเดือนสิงหาคม วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้า ระวังอุบัติเหตุ มีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณนะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ในดวงชะตาเนี่ยนะ เออ เดี๋ยวดาวอังคารค่อยว่ากันนะครับ ดาวอังคารกุมรักคุณเนี่ย เพราะฉะนั้นส่งผลในเรื่องของความรักนะ คู่สัญญาเนี่ยต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ ตั้งแต่ช่วงอ่ะต้นเดือนเลยก็ได้ หนึ่งถึงห้า คุณระมัดระวังไว้นิดนึงก่อนดาวอังคารย้ายนะ อุปสรรคปัญหาต่างๆ เอกสารสัญญารวมถึงคดีความนะครับ เออ นะ แล้วก็ของหนักหล่น ของหนักหล่นทับใส่ตกจากที่สูง ต้องระวังนิดนึงมันจะส่งผลต่อคู่ครองนะ แล้วก็ชาวราศีพฤษภด้วยเองเช่นกันนะครับ มาพูดถึงดาวดวงแรกก็คือดาวพระศุกร์นะ ดาวศุกร์นี้จะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็ว ในวันที่ สอง สิงหาคม สิงหาคม หกเจ็ด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้านาทีนะครับ อิทธิพลดาวศุกร์นี้จะเสิร์ชเข้าสู่ราศีสิงห์ครับ ในดวงชะตานะ สิงห์เข้าสู่ภพพันธุนะครับ เป็นทริโทแห่งฤกษ์เกาะนวางอังคาร จะทำให้คนราศีพฤษภเป็นคนที่รักครอบครัวเป็นอย่างดี ในดวงชะตา คนพฤษภจะใจสปอร์ตเต็มที่ นะครับใจสปอร์ตเอาเลย นะเท่าไรเท่ากัน คนราศีพฤษภคุณจะต้องเป็นคนที่รักษาคำพูดนะอย่าพูดจาสับปรับเออจะไม่มีคนเชื่อถือคุณ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำในสิ่งที่ดีนะครับเป็นมงคล นะดวงชะตาของคุณในช่วงนี้ก็จะยุ่งอยู่กับบ้านช่องครอบครัวรักญาติพี่น้องดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับและในช่วงจังหวะนี้อริพันธุ อุปสรรคก็จะมีเข้ามาด้วยเพราะอริเข้าพันธุ นะครับระวังในเรื่องของศัตรูนะครับหรือในเรื่องของกรรมเก่านะบางคนไปทำอะไรไว้เนี่ยคุณต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะ เออในดวงชะตาคุณหรือถ้าไม่อย่างนั้นคุณอาจจะมีเกณฑ์การซ่อมบ้านซ่อมอะไรก็ได้เหมือนกัน นะของชาวราศีพฤษภ นะครับพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาว พระเกต ในดวงชะตาคนราศีพฤษภเนี่ยดาวเกตย้ายสิบสามสิงหาคมหกเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีเกตนี้เข้าสู่ ภพมรณะ อยู่ในเรือนพฤหัสบดี นะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภอย่าอยู่คนเดียว เออคุณเคยเห็นคดีดังๆไหม น้องแตงโม ฮะน้องชมพู่ ใช่ไหม <laughs> เกตอยู่มรณะเนี่ยคุณต้องระมัดระวังการมรณะอย่างผิดปกติ นะครับหรือคุณอาจจะมีเกณฑ์การเบื่อโลกไม่อยากอะไรเข้าหาทางธรรม สวดมนต์ไหว้พระก็ได้ในดวงชะตาของคุณ นะช่วงนี้ก็ระวังอย่าไปทำอะไรซึ่งเสี่ยงๆไม่ดีไป adventure ไปฉี่ท้ายเรือเนี่ยคุณต้องระมัดระวัง นะครับแต่ถ้าคุณสวดมนต์ไหว้พระก็ถือว่าเป็นมงคลแล้วมันก็จะส่งผลในเรื่องของเซนส์ลางสังหรณ์ คนราศีพฤษภคุณมีพฤหัสอยู่ ยังไงคุณก็แคล้วคลาดปลอดภัยในหนึ่งปี อย่างที่บอกคุณจะต้อง สร้างพระด้วยทองคำหนึ่งบาท ดูตามน้ำหนักบาทหนึ่งน้ำหนักเท่าไหร่ นะไม่ใช่ว่าคุณไปดูตามที่ราคานะไอ้ราคามันขึ้นลงช่างมัน ให้มันครบบาท เวลาเจ็ดปีคุณก็ทำไปเรื่อยเอาทำบุญเนี่ยร่วมก็ได้ร่วมไปค่อยๆร่วมไปแล้วก็จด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  แล้วพอเจ็ดปีโยยังไงคุณได้อยู่แล้ว ไม่มีปัญหาหรอกแล้วคุณจะพ้นเคราะห์ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ในดวงชะตาของคุณ นะครับพฤหัสบดีคุณก็จะมีโชคลาภเข้ามา ในเดือนนี้อื้อหือ แหมดวงคุณเนี่ยนะมันมีโอกาสที่จะมีโชคลาภก้อนโตนะ เออไม่ธรรมดานะคุณเนี่ยเพราะฉะนั้นรีบๆฝัน ฝันเนี่ยคุณจะเห็นตัวเลขเท่าบ้านนะ ถ้าคุณเห็นขนาดนั้นคุณจำไม่ได้แล้วคุณต้องหยิกหูตัวเองนะ เห็นขนาดนั้นคุณจำเลขไม่ได้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะนะเออมาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอาทิตย์ ในดวงชะตาของคุณเนี่ย อาทิตย์ย้าย สิบเจ็ด สิงหาคม หกเจ็ด เวลา เก้าโมงสิบเอ็ด นาที นะครับ อาทิตย์นี้ย้ายเข้าสู่ภพพันธุ นะครับ อุ้ยบ้านเป็นเกษตร จะมีบ้านมีรถเว้ย คนพฤษภมีบ้านมีรถเย่ ประสบความสำเร็จ ได้เมื่อไหร่ก็เดือนนี้แหละ <laughs> นะ โชคดีประสบความสำเร็จ นะครับ เออ ได้บ้านได้รถมีความเป็นอยู่ที่ดีในดวงชะตานะ จะก็จะมีโครงการงานโปรเจกต์คิดอยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่น นะครับ มาพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอังคาร เออ อย่างที่พูดไปตอนช่วงต้น อังคารนี้จะย้าย ยี่สิบหก สิงหาคม หกเจ็ด นะครับ เวลาเที่ยง เก้า นาทีเนี่ย อังคารนี้ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนเป็นเทสตรีแห่งฤกษ์ อังคารเกาะดาวศุกร์ ดาวคู่ครองมาอยู่ภพการเงิน มันก็มีโอกาสที่ดีในเรื่องของความรักคู่ครองคู่สัญญา ให้การช่วยเหลือสนับสนุนด้านการเงินให้กับคุณ ของชาวราศีพฤษภ นะครับ เออ แล้วคู่ครองก็จะพบออกสังคมบ่อยนะ ในช่วงนี้ มีเสน่ห์นู่นนี่นั่นนะ แสดงว่ามีเกณฑ์การเดินทางติดต่อพบปะ นะครับ ถ้าดูจากตำแหน่งของดวงดาว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ย ชีวิตคุณไม่ได้เหน็ดเหนื่อยครับ สบายสบาย มีคนทำงานแทน นู่นนี่นั่น นะ เออ ถือว่าดีไม่ได้มีปัญหานะ การเงินจะมีเงินลับๆครับ ความเสียหายจะนำเงินนำทองมาให้ นะ ก็ขอให้ชาวราศีพฤษภโชคดี ประสบความสำเร็จ นะครับ พูดถึงดาวต่อมาก็คือดาวพระศุกร์ ศุกร์ก็เสิร์ชอีก ศุกร์เสิร์ชเนี่ย วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสิบหกนาทีเนี่ย ดาวศุกร์นี้ อยู่ราศีกัน เป็นนิด นะครับ เออ ดาวศุกร์อยู่ราศีกันเป็นนิด ดวงคุณระวังจะไม่สบายเจ็บป่วย โรคเก่ากำเริบ โรคประจำตัว คุณต้องระวังนะครับ ในดวงชะตาของคุณเนี่ย ในเรื่องของสุขภาพ นะ ปุตตะ ก็อะไรสิ่งใหม่ๆที่คุณให้ความสนใจ คุณอาจจะไปอะไรนะ ไปทำศัลยกรรมไปอะไรอย่างเงี้ยนะ ช่วงนี้ดาวคุณเป็นนิดเนี่ย เออ ถึงแม้ว่าพฤหัสบดีทับ คุณก็ต้องระมัดระวังนิดนึง นะ ดูหน่อยนะครับ สุขภาพร่างกายนู่นนี่นั่น เอ่อ ถ้าคุณจะรักษาพยาบาลไปฉีดโอท็อปไปทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย พฤหัสทับสามารถทำได้นะ แต่ก็ต้องดู วันเวลาดูฤกษ์ยามด้วย ของชาวราศีพฤษภ นะครับ เออ เพราะฉะนั้นระวังไม่สบายสุขภาพ ต่อมา มาพูดถึงดาวพระราหูกับเสาร์ คลายแม็กซ์สำคัญครับ เออ มันมีผล ถ้าวัดแล้ววัดระหว่างเสาร์กับราหูเนี่ยใครดีกว่ากัน ราหูดีกว่าครับ เสาร์โอ้ยตาย เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภคุณเนี่ยเรื่องงานต้องระวัง คดีเอกสาร จะมีปัญหาเครดิตชื่อเสียงเนี่ยคุณต้องระวังนิดนึง นะแต่ในเรื่องงานคุณ จะดีขึ้นครับเรื่องงานไม่มีปัญหาหรอกสบายสบายคุณไประวังเรื่องงาน ของคุณแล้วกัน กับบุคคลซึ่งรูปร่างใหญ่ผิวคล้ำ คุณไปทำอะไรไว้ติดต่ออะไรไว้นะให้ระวังนิดนึงปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับในเรื่องของการโคจรของดวงดาวทั้งเดือนสิงหาคมเนี่ย ที่อาจารย์ได้เห็นเนี่ยนะ เดือนกรกฎาเนี่ย ถือว่าพุธแย่ที่สุด อันนี้เข้าสู่สิงหาโอ้ยเบาขึ้นมาหน่อยเว้ย เออก็จะมีอังคารเสีย ห้าวัน แล้วก็เสาร์เสีย ยาวนาน <laughs> เออลืมบอก เสาร์ขยับเมื่อไหร่ล่ะ เออคุณไม่รู้นะ ยี่สิบหก เราขนาดเราเขียนตารางก็ตายังเหล่เลยอ๋อไม่ใช่ยี่สิบห้าเออยี่สิบห้ายี่สิบห้า ยี่สิบห้าเสาร์ไม่ดีแล้วครับแล้วไม่ <laughs> ไม่ดียาวนาน นะราหูก็พอ เสาขยับยี่สิบห้าราหูขยับยี่สิบหกครับเออเอาเข้าไป นะในดวงชะตาของคุณต้องระวังนิดนึงนะเรื่องงานเอกสารสัญญาต่างๆของชาวราศีพฤษภ นะครับ ต่อมา มาพูดถึงในเรื่องของนะครับถ้าคุณจะทำการทาสีบ้านซ่อมแซมขุดดิน ตั้งเตาไฟ ให้คุณทำในวันที่สอง กับวันที่สิบห้าได้ นะครับแต่แต่ถ้าบางคนใครจะสร้างบ้าน มันแล้วแต่นะบางคนก็ไม่สร้างบางคนคิดอยากจะสร้างก็แล้วแต่คุณนะ มันก็จะมีสะสองวันนะให้เลือกสามกับสี่ ตามปฏิทินนะ แล้วก็ ทุบทุบบ้านทุบกำแพง นะครับเอ่อวันที่ห้ากับสิบแปด วันที่เก็บทรัพย์นะครับเก็บทรัพย์ก็คือเก้า สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ยี่สิบสาม นะเลิกเก็บทรัพย์ แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยวันฟ้าอภัยครับเออก็ยังดีนะผ่อนหนักให้เป็นเบาทำได้ ชาวราศีพฤษภเนี่ยคุณไปคำมั่นสัญญาไปบนบานศาลกล่าวอะไรไว้ นะครับแล้วไม่ไปแก้ นะหรือพูดจาสับปรับไม่รักษาคำพูดเนี่ยวันที่สิบสองสิงหาคมให้คุณจุดธูปสิบหกดอก แล้วอาโหสิกรรมซะ สารภาพบาปซะในสิ่งที่คุณทำจะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ในดวงชะตาของคุณ แล้วก็วันล้างซวยครับ เออวันล้างซวยหัวกู่หลิบซิงน้ำห้าถังใบทับทิมเกลือ ให้คุณเนี่ยทำในวันที่ สิบสามแล้วก็ยี่สิบห้า นะชีวิตคุณจะได้ดีขึ้น นะครับเออจะได้ไม่ คิดผิดผิดศีลผิดธรรมอะไรเงี้ยนะของชาวราศีพฤษภ นะทำซะ ชีวิตคุณเนี่ยจะได้เลิกซวยสักทีหนึ่ง นะเพราะกรรมของคุณนะครับ โอเคต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของ อ่า ดูไพ่ให้ปิดท้าย ในเดือนนี้คุณจะดีไหม โอ้ ชาวราศีพฤษภคุณรอคอยสิ่งใดอยู่ อีกไม่นานแล้วคุณจะได้คำตอบ นะครับแล้วดวงชะตาของคุณมีเกณฑ์การเดินทางไกลการติดต่อสื่อสารโอ้โหแล้วมีข่าวดีนะ เออลูกศิษย์ของอาจารย์เนี่ยนะ อยากได้ลูกอยากได้บุตร เดือนนี้คนพฤษภจะได้ลูกได้บุตร นะครับเออจะได้ตั้งครรภ์ นะ ตั้งครรภ์ท้องนะไม่ใช่ครรภ์เชื้อราคนละอย่างกันนะเออเพราะฉะนั้นคุณจะมีโอกาสที่จะมีบุตรมีลูกขอแสดงความดีใจล่วงหน้าด้วย นะครับเออกับคุณเชษฐ์ขอให้ประสบความสำเร็จ มีลูก <laughs> แล้วลูกศิษย์อาจารย์ทำกิฟมาตั้งยี่สิบกว่าครั้งไม่ติดแต่คุณคิดดู เออหลายปีนะเอาวะพฤหัสทับทำการบ้านหน่อยเว้ยเออมีโอกาสมีบุตรมีลูกนะก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จ นะครับโอเคนะอันนี้ครบแล้วของชาวราศีพฤษภ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วย ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ